สวัสดีนะครับนายฟิลพี่คิงทุกท่านกลับมาอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะครับนะกับช่องของพี่คิงเช่นเคยนะครับนะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยมาแจ้ง Go Time รอบนี้กันก่อนเที่ยงวันนี้ PG 4เกมโจ๊กเกอร์4เกมแพ็กเมติกอย่างละ4เกมนะครับนะในนี้ก็จะเป็นรายชื่อเกมที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงย้ำว่าแค่เปอร์เซ็นต์การแตกสูงนะแต่ไม่ได้แตก 100% นะก็เลือกที่เราถนัดกันก่อนทุกรอบนะครับนะอ่ะเมื่อเช้าเราไปซ้ำกลับมาจองหนึ่งมาแล้ว ไม่ค่อย happy เท่าไหร่ ไม่จ่ายเลยนะแล้วก็เมื่อกี้ 10 โมงเมื่อกี้พี่คิงกันกาแฟเสร็จเมื่อกี้ไปลองเกมกานิชาไหนวะรอบ 10 โมงกูแน่รอบนี้นะเมื่อกี้ไปลองกานิชาฟอร์จูนเหมือนเมื่อวานมา ก็ไม่จ่าย แต่ก็ไม่เสียนะแต่ก็ฟัดกันอยู่นานก็รู้สึกว่ามันจ่ายยากสักนิดนึงมันว่าวเยอะนะอ่ะลองย้ายค่ายมาค่ายแพ็กเมติกกันบ้างแล้วกันนะครับนะว่าวันนี้จะจ่ายไหมอ่ะวันนี้ในกลุ่มก็ค่อนข้างจะคึกคักในมาจองหนึ่งก็ยังจ่ายดีอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ พี่คิงว่าเมื่อวานมันจ่ายดีมากโอ้โหแตกกันทั้งกลุ่มเดี๋ยวเลื่อนให้ดูนี่โอ้เมื่อวานแตกจริงแตกจังแตกกันทั้งกลุ่มพี่คิงไปบอกในกลุ่มโอ้โหตามเข้าไปก็ยังแตกนะอ่ะบรรยากาศในกลุ่มก็จะมีการแจ้งเกมมันที่พี่คิงแจ้งไปต้นคลิปนะครับนะรวมไปถึงการพูดคุยว่าเกมไหนมาดีอยู่หรือว่าเกมไหนมีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงๆแบบนี้ เพื่อนๆก็จะแคปมาลงแบบนี้ใครที่ไม่รู้จะเล่นเกมไหนก็ตามๆเพื่อนๆในกลุ่มไปได้นะครับนะแน่ๆๆๆมารอบเมื่อวานเนี่ยแน่แน่เห็นไหมโอ้โหกระจุยกระจายนะอ่ะมาลองย้ายค่ายกันมาค่ายแพ็กเมติกกับกำนันลูกรักของเรามันดูกันว่าวันนี้จะจ่ายหรือเปล่าอ่ะคนที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มมาดูคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเคยนะครับ อ่ะเอามา500นะ test กันดูซิวันนี้เป็นอย่างไรนะกับลุงกำนันของเรา ไม่ได้มาสักครึ่งเดือนไม่ถึง อาทิตย์นึงได้มั้งนะเพราะเราเพิ่งไปลงอีกค่ายหนึ่งมาไม่ใช่อีกค่ายหนึ่งอีกตัวหนึ่งเมกาเวนะจ่ายเหี้ยวันนี้ นะพี่คิงรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเลยกับค่ายไอ้นั่นน่ะนะไอ้ตัวภาคเมกาเวอ่ะ ไอ้จ้าไม่ลงซื้อเองก็ได้มาไม้แรก ไปลองรู้สึกว่าภาคหนึ่งอ่ะจะพี่คิงว่าภาคหนึ่งอ่ะน่าเล่นกับภาคสองนะเอาจริงๆรู้สึกว่าภาคหนึ่งเนี่ยวายจะลงมาดีแต่นั่นแหละ เหมือนที่บอกภาคสองก็มีข้อดีนะมันมีโอกาสที่จะแตกหนักเยอะกว่าเพราะมันมีช่องเยอะกว่านะ แต่ถามพี่จริงว่า ภาคไหนน่าเล่นกูว่าภาคแรกเนี่ยแหละ ไม่ได้อวยนะแต่ภาคแรกรู้สึกว่าฟีเจอร์จะช่วยผู้เล่นเยอะกว่านะ ดาวเนี่ย ถ้ามา2ตัวได้4หมุนอย่างเงี้ยถ้ามา3ตัวได้8หมุนอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ดาวกูไม่มาเลยวายมาช่องหนึ่งแล้ว ดาวไม่มาเลย3รอบติด ปั๊บ มาไหมเอาสักหน่อยนะดาวมาสักตัวก่อนเนี่ยเหลือ3หมุนแล้วพี่ ไอ้ยา ความเค็มเป็นอย่างนี้นี่เอง ยังไงดาวโอ้ดาวไปไหนหมดวันนี้ โอ้ไม้แรกก็ตึงจัด หยุด ดาวดาว ดาวมาแล้วลูกหนึ่ง โอ้โหแม่งดูเหลือศูนย์แล้วเนี่ย โอ้ยต่อชีวิตไปอีก4หมุน วายมา3แถวแล้วมันลุ้นว่าจะจ่ายหรือเปล่า ได้ลุงกำนันดอกนี้โอ้โหไม่ขึ้นอะไรเลยเหรอ อุ้ย โอ้โห โอ้โหเมกา โอ้เมื่อกี้กำนันช็อตเมื่อกี้ไม่ขึ้นไนท์ขึ้นอะไรเลยทั้งสิ้น ยังไง เราซื้อ200อย่าขาดทุนเป็นพอไม้แรก อย่าขาดทุนนะลูกไม้แรกอย่าขาดทุนของวันไม่เอา เลย โอ้ยังขาดทุน50ยังไงเขียวเอ้ยไม่ได้แถว3โอ้โห ไม้แรกขาดทุนแล้วอะ แล้วมันจะงงจะเงียบจะเงิบจะเงียบเอ้ยทำไมไม่ลงดีๆ ฟับ โอ้โห เอาสักหน่อยไหมลูกคำนวณสักหน่อยก็ดีนะ อย่าเงียบเกินมาไม้2ฟับไว้อุ้ย2ตัวโอเค มาดอกแรกมา2ตัวอย่างนี้พอคุยกันได้อีกสักช่องได้ไหมอายาดาว สวยดาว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  ดาวอะโอ้ยไม่ให้ โอเคแต่วายก็ยังถือว่าได้อยู่นะโอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยมึงมาอยู่ข้างบนตัวดิมึงเอาแถว2สักตัวดิ เอ้ยสวยสวยดาวดาวมาจะสวยมากดาวมาดาวดาวดาวกูเถอะดาว ดาว มาสักที โอเค โอ้ยไม้นี่มีความหวังเว้ย โอเค โอ้วาย4ช่องแล้วก็ได้วายได้ดาวอีก4อันมา6หมุน เอาตัวแพงหน่อยพี่โอ้โหมึงอย่าจ่ายแต่ตัวถูกขอร้อง เคเคก็ยังได้ โอเคไหนเท่าไหร่50มานี่เห็นแสงความหวังโอ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยังได้ไหนเองเหรอ เค1 2 3 4 5 y 5ตัวยังไงลุงโอ้โห ยังไงม่วงม่วงโอ้ยม่วงกับเจดอกนี้โอ้โหได้แค่ไม่กล้าโอ้ย101ก็ได้อยู่ เอาเว้ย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  ขอหอมปากหอมคอไม้นี้ไอ้ดีขอกำนันช่องหนึ่งมาเต็มแผงได้ไหมมาไหมไม่มาโอ้โหได้โอ้ยังดี โอ้367โอ้วายมาแต่ว่าตัวแพงไม่ลงเลย อ้าวมาเร็วๆลูกมาเร็วๆ อย่า slow life เกินไม่ดีใจคอไม่ค่อยดี โอ้โห ไม้แรกก็ไม่จ่ายไม้สองจ่ายก็ไม่ได้ว้าวด้วยเนี่ย แต่ก็ไม่เอ้ยไม่แถมสักนิดนึง มา ไม้ที่สาม มาลุ้นกันโอ้โห วันนี้วายมาดีนะเอาจริงๆแต่เหมือนเมื่อกี้นะโอ้โหแม่งเอ้ยตัวถูก ดู ช่องสองช่องสองช่องสองสักตัวช่องสอง เอาดีๆพี่ครับ โอ้ย เอาดีๆเอาดีๆดาวมาก่อนก็ได้ดาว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 เอาดาวมาก่อนดาว ช่องสามอีกตัวช่องสามตัวไม่ได้ไม่เป็นไรอ่ะ โอ้โหว้าวซะสี่หมุนแล้วอ่ะอย่างน้อยได้ดาวโอ้แต่ดาวมาแล้วไม่มีวายพี่คิงไม่ค่อยจะ happy เท่าไหร่นะ แต่ก็ดีกว่าไม่มาอ่ะ ช่องสองสักตัวลูกพี่ขอช่องสองสักตัวลูกพี่ โอ้โหเอาหน่อยนะช่องสอง โอ้โห โอ้ไม้นี้กลิ่นความเค็มลอยมา ช่องสอง โอ้โหมาตอนจะหมดหมุนอีกแล้ว ยังไง อุ้ย เค โอ้60เคคูณ3มาแล้ว2อันฟับฟับฟับลุงเขียวดอกนี้เซนเซไหมอ้ายเซนเซเท่าไหร่เท่าไหร่252โอ้ย ดอกสุดท้าย ไอ้ยา โอ้นี่ก็เซนเซดู201แม่ มันมาตอนเสี้ยววินาทีสุดท้ายดูโอ้ยถ้ามันมาเร็วกว่านี้สักนิดนึง กูบอกเลย ฮือฮาโอ้โห ถ้าวายเรียงสามกันติดติดเอ้ยเอ้ยเอ้ยรอบสองรอบสองรอบ แม่งไม่ให้ กูไม่หวังกับมึงก็ได้กูซื้อเองก็ได้นะโอ้โห โอ้เมื่อกี้วายมาสามแถวเรียงนะเอาจริงๆถ้ามันมาเอ้ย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 อีกสักตัวอีกสักตัวอุ้ยอย่าเลยขอร้อง หยุดหยุด สามแถวสามแถว ไม่เป็นไร เฮ้เอาเว้ย โอ้เบ็ด2.40 บาทแม่งเอาดีเอาดีเอาดีดาวเอาดีดาวดาวดาวมาก่อนดาวดาวให้กูก่อนดาวให้กูก่อนดาวให้กูก่อนนะไอ้เหรอไม่ให้ โอ้ ไหน37เค มา อุ้ยสวยโอ้ขอช่องสองสักตัวเคดอกนี้ superb เลยโอ้ย115ช่องสองช่องสองช่องสองสักตัวดาวดาวก่อนก็ได้ดาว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 มาดาวมา เค โอ้ย แม่เอ้ยมันไป8หมุน โอ้ย เอาเว้ยโอ้โหไม้นี้มีความหวัง ไป8หมุนพี่ โอ้วายมา4ตัวแล้วยังไงโอ้โหแม่งเลย เฮ้ ดอกนี้ต่ำๆไหนก็40 30อะเหลือ10หมุนอุ้ยมาแล้วคูณ3มาแล้วลูกจ๋า scatter ผมไม่ใช่ scatter วายดาวดาววาย ดาวยาอันตูยมึงไม่เลยไปสักช่อง ไอ้ โอ้แม่งวายไอ้เขียวโอ้ยเขียวไม่ได้ถึงแถวหลังเหรอ โอ้ยขนาดไม่ถึงแถวหลังยังได้66ดูแล้วด้านหลัง2อันช่อง3สักตัวมาขอช่อง3สักตัวโอเค เอ้ยคำนวณดีๆวายเยอะแยะอย่าคำนวณเจกูขอร้องมันเสียของโอ้โหเจกับ10นี่มึงเลี่ยงๆไปก็ได้นะ มาเอ้ยวาย3ตัว โอ้ยังไม่ได้มันไม่ได้ superb เหรอ โอ้วาย1 2 3 4 5เนี่ยจริงๆโอ้โหช่อง2อุ้ยอุ้ยแถวละ3ตัวช่อง3ต้องมาแล้วนะช่อง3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 โอ เค โอ้โหช่อง3สักตัวขอร้องขอร้องขอร้อง10มึงเอาดีๆดิเฮ้ยโอ้แม่งลายสวยๆมึงจะพลาดอุ้ย4ตัวเอ้ย บ้าไปแล้ว โอ้ ยังไงช่อง3สักตัวกูขอร้องดาวมาก่อนดาวให้กูไปเลยดาวให้กูไปดาวให้กูไปดาวให้กูไปโอ้ไวเลย ยังไงยังไงโอ้โหเลยไปช่องหนึ่ง โอ้ย ไอ้ยา เซนเซเท่าไหร่โอ้โห157เอง โอ้จริงๆเซนเซน่าจะ200ขึ้น โอ้โหดูแล้ว10มึงก็ตามกูจังเลยเนี่ยโอ้โห ดูแล้วช่อง3ไม่ลง โอ้ยดู900ถ้าช่อง3ลงแล้วโอ้โหดู ผมแม่งลายสวยจัด โอ้ยโอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยวันนี้เอาเว้ย โอ้นึกว่าไม่มาไม่มาเอาอยู่นะ ขนาดไม้เมื่อกี้ที่ว่าไม่จ่ายไม่จ่ายอุตู ตัวมาโอ้กูซื้อ bet เดียวนี่แหละมาเห็นแสงแห่งความหวังที่ bet นี้แหละนะโอ้2รอบติด มารอบ3อย่าให้พี่ผิดหวัง มาคูณ3ไปสักตัวให้ดีช่อง2มาด้วยช่อง2มาก่อนช่อง2ช่อง2ช่อง3สักตัว หยุดสวย อีกสักตัว ไม่หยุดสักตัวขอดาวก่อนก็ได้ดาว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 ได้ไหมโอ้โหกำนัน แม่แต่วันนี้กำนันไม่ลงให้เราเลยเว้ยเอ้ยมาอีกแล้ว3แถวเลี้ยงดอกนี้ เฮ้ เอาเว้ยเอาเว้ยดาวดาวจังหวะนี้ดาวต้องช่วยโอ้โหแม่งไปอยู่ล่างสุดเลย ดาวก่อนพี่ดาวให้กูก่อนก็ได้นะดาวให้กูก่อนได้ ดาว ดาวก่อนได้ไหมดาวโอ้โห จะหมดแล้วพี่ดาวก่อนขอดาวมาต่อชีวิตก่อนดาวไว้เลยไปทำพ่อมึงเหรอโอ้โห เฮ้ย แม่งมา2ตัวทีเดียวไปเลยเค เอาเว้ยโอ้โหนึกว่าไม่มาไม่มาได้อีก4หมุนโอ้นี่ดาวล่อนกระจุยนี่แหละที่ความ แม่พี่คิงชอบภาคหนึ่งโอ้โห เอ้ยสามแถวเรียงมาแล้ว โอ้เจมึงไปไกลๆเลยไป โอ้โหดู71โอ้ยวายสามแถวกำนันต้องมาแล้วนะโอ้โหหัวฟ้าโอ้ย โอ้โหขนาดหัวฟ้ายังเซนเซดู เฮ้ยเหล็กสองหมุนกำนันสวยผางโอ้ยดู กำนันให้กูเถอะดอกสุดท้ายเนี่ยกำนันให้กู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 โอ้โหไม่ได้ได้เจโอ้ย แม่ โอ้โหเมื่อกี้ถ้าเป็นตัวกรอบๆเนี่ยอะไรก็ได้ขึ้นเซนเซหมดเลยดู โอ้ยสามไม้ติดเบ็ดนี้ดู โอ้ไม้ละ800ไม้ละ800 900 800 3ไม้ติดเลย โอ้เอาเรื่องจัด มาไม่ต้องเปลี่ยนเบ็ดแล้วเอาเบ็ดเดียวนี่แหละกูจะเล่นจนกว่าจะไม่จ่ายนะโอ้ยเอาเรื่องไว้วันนี้ โอ้บทจะมาก็มาแบบง่ายๆดูโอ้แต่วันนี้ดาวร่อนบ่อยจริงดู นะ ยังไง พอกูพูดว่าดาวร่อนบ่อยเท่านั้นแหละ มาอีกรอบนึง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  ไอ้ยา วายไปไหนหมดวายลวดวายโอ้โหเลย กลัวหมดแล้วเนี่ย โอ้ยเหลือ3หมดแล้วขอดาวมาก่อนได้ไหมดาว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 โอ้โหวายมาแล้วหนึ่งตัวดาวก่อน ดาวคูณ5มาแล้วดาวมาดาวต้องมาแล้วเลยดาว โอ้ยเอาหน่อยเฮ้ย โอ้ยคูณ5นานๆมาทีดาวโอ้โหไม่ให้ โอ้ดูขนาดนี้2ตัวได้40โอ้หมดรอบแล้วอะ โอเค ไม้นี่ไม่จ่ายแล้วอะแต่ก็อยากต่อนะแต่ก็ไม่อยากต่อเหมือนกันกูกลัวเหลือเกิน3ไม้ติดแล้วเนี่ยเอาไง ไม่เอาดีกว่าพอช่วงนี้ต้องใจแข็งเล่นกันแบบมีสตินิดนึงนะโอ้เกมวันนี้ค่อนข้างจะอื้อๆอยู่บทจะจ่ายก็จ่ายเหมือนกันนะแต่ไม่ได้จ่ายว้าวมากอะไรขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าได้อะนะซื้อ240จ่าย800จ่าย900จ่าย800นะโดยรวมซื้อ5ไม้จ่าย3พี่คิงถือว่าผ่านอยู่นะอ่ะโอเคเดี๋ยวรอ Go Time รอบหน้าแล้วกันเดี๋ยวถ้ามีเกมนี้มาซ้ำเดี๋ยวพี่คิงอาจจะจัดซ้ำหรือไม่ก็อาจจะเปลี่ยนเกมในช่วง Go Time นะครับนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยเช่นเคยไม่แนะนำเล่นตามมาชมความบันเทิงส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ